เริ่มกันด้วยขอแสดงความเสียใจนะคะกับการจากไปของอดีตพระเอกชื่อดังอย่างคุณมานพอัศวเทพค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์ค่ะได้แจ้งข่าวเศร้าผ่าน เฟซบุ๊ก บอกว่าวงการบันเทิงต้องสูญเสียอีกครั้งเมื่ออดีตพระเอกและดาวร้ายคนดังคุณมานพอัศวเทพได้เสียชีวิตลงด้วยวัย แปดสิบหก ปีโดยจะมีการจัดงานสวดพระอภิธรรมณวัดเจ้าอามบางขุนนนท์ตลิ่งชันตั้งแต่วันนี้และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมสำหรับคุณมานพอัศวเทพค่ะสร้างชื่อโดยการรับบทพระเอกและดาวร้ายจนโด่งดังในวงการบันเทิงมาถึงทุกวันนี้อีกทั้งยังเคยได้รับรางวัลตุ๊กตาทองนักแสดงประกอบชายจากเรื่องเงาราหูกำกับโดยคุณเปียกโปสเตอร์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า อีกด้วยทาง Gossipstarบันเทิงขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยค่ะ